มีคำถามค่ะ DIGITORY ช่วยด้วย DIGITORYFAQ ถามมาตอบไปกับ DIGITORY
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเฟิร์น DIGITORY นะคะ ในช่วง DIGITORYFAQ ค่ะ และก็เช่นเดิมอยู่กับน้องไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เฟิร์น
สวัสดีค่ะน้องไอซ์ เป็นไงคะวันนี้ไปเจอคำถามอะไรมา เดี๋ยวเราเริ่มถามก่อนเลยนะ เราเจอคำถามมาก
ใช่เพราะว่าอยู่ด้วยกันจะรู้แล้วว่าถ้าเจอไอเนี่ยต้องมีคำถามสงสัยเป็นเจ้าหนูจำไม่มาแน่นอน
ๆ ยินดีเสมอค่ะน้องไอซ์ เพราะว่าก็ถือว่าน้องไอซ์เป็นตัวแทนนะคะจากนักเรียน Exclusive Class ของเรานะคะ
ค่ะ ซึ่งคำถามวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้มากๆเลย เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวกับคนที่มีแฟนเพจค่ะพี่เฟิร์น
อืมค่ะ
ค่ะคำถามวันนี้นะคะก็คือ เรามีคนกดไลค์เพจแล้วมีคนติดตามเพจแล้วค่ะ แต่ว่าบนเพจของเรานะคะไม่มี engagement เลย แบบนี้อะค่ะ มันก็ทำให้เพจเราอะดูเงียบเหงาถูกไหมคะพี่เฟิร์น
อืมใช่ ถ้าไม่มี engagement ใช่ไหม คืออยากให้คนแบบเข้ามาทักมาคอมเมนต์เราหน่อยหรือกดแชร์โพสต์เรานิดนึง
ใช่ อย่างเงี้ยต้องทำไงดีคะพี่เฟิร์น
โอเคค่ะ อันแรกเลยคือหากอยากได้ engagement จากแฟนเพจเนาะ เราจะต้องแบบสื่อสารนะคะกับแฟนเพจนะคะเป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อให้แฟนเพจเนี่ยรู้สึกถึงความเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ผูกพันกับแบรนด์หรือเพจของเรานะคะ
ค่ะ
โดยการโพสต์คอนเทนต์ที่มีประโยชน์และก็สอดคล้องกับความสนใจของกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยแหละค่ะ โดยต้องไม่ลืมที่จะศึกษาแล้วก็วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะคะ และจะต้องนะคะสามารถสร้างโพสต์นะคะคำถามเพื่อกระตุ้นให้แฟนเพจของเราเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะ
อืมค่ะ
ในบางกรณีเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะสร้างกิจกรรมนะคะ ในกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะ แข่งขันนะคะ หรือว่าแจกรางวัลให้แฟนเพจเนี่ยได้เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะโดยอาจจะมีส่วนลดหรืออาจจะเป็นรางวัลนะคะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ลองจัดสรรดูนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนละกันให้คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือถ้าสุดท้ายแล้วยังพยายามทำแล้วก็ยังไม่ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องลองซื้อโฆษณานะคะ โดยเลือกวัตถุประสงค์ engagement นะคะ และจะต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เฉพาะเจาะจงด้วยนะคะ เพื่อให้ Facebook เนี่ยไปตามหากลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆมา engage กับโพสต์ของเราค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นอันดับแรกคือต้องกลับไปดูก่อนว่าเราเนี่ยมีการโพสต์คอนเทนต์ต่างๆเป็นยังไง
ใช
ตรงกับก่ลุ่มเป้าหมายเราไหม
ตรงกับความสนใจเขาหรือเปล่านะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งละกันว่าทำไมถึงโพสต์ไปแล้วไม่เกิด engage
อืมค่ะ
นะคะ
โอเคคำถามต่อมาค่ะมันเป็นคำถามที่เกี่ยวเนื่องกันเลยซึ่งอันเนี้ยไอเพิ่งเคยได้ยินเลยค่ะเรื่องของ Edgerank ค่ะพี่เฟิร์น อยากรู้มากเลยค่ะว่า Edgerank เนี่ยมันคืออะไรคะแล้วมันมีความสำคัญกับการตลาดบน Facebook ยังไงบ้าง
โอเคค่ะ Edgerank นะคะก็คือคะแนนของโพสต์ที่เราโพสต์ลง Facebook นะคะ ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าโพสต์ของเราเนี่ยจะถูกไปนำเสนอบนหน้าฟีดของคนที่กดไลค์เพจเรามากน้อยเพียงใดนะคะ ส่งผลต่อการมองเห็นโพสต์นั้นๆ ไปจนถึงส่งผลต่อ engagement ที่จะตามมาด้วยนะคะ
อืมค่ะ
โดย Edgerank นะคะ เป็นผลรวมของตัวแปร 3 ตัวด้วยกันนะคะ งั้นขออธิบายนิดนึงละกัน เอาเข้าใจง่ายๆเลย 3 ตัวคือ 1 นะคะ affinity 2 คือ weight นะคะ แล้วก็ 3 คือ time decay
ค่ะ
affinity คือความใกล้ชิดระหว่างเพจของคุณนะคะกับแฟนเพจ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งวัดผลจากปฏิสัมพันธ์ที่แฟนเพจเนี่ยมีต่อเพจของคุณ เช่นการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์นะคะ ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ในโพสต์ของคุณเนี่ยค่ะนะคะ หากแฟนเพจคนนั้นนะคะ เคยมีการกดไลค์หรือคอมเมนต์หรือมีการแชร์นะคะในเพจของเรานะคะ โอกาสที่โพสต์เนี่ยนะคะจะไปแสดงนะคะในหน้าฟีดของเขาเนี่ยก็มีมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
2 weight นะคะ weight เนี่ยคือคุณค่าน้ำหนักของโพสต์นะคะ โดย Facebook เนี่ยจะให้คุณค่าน้ำหนักของโพสต์ในแต่ละชนิดไม่เท่ากันค่ะน้องไอซ์ค่ะ
ค่ะ
โดยจะให้น้ำหนักกับโพสต์ที่เรียงตามลำดับนะคะ รูปภาพนะคะ รูปภาพหรือวิดีโอ ซึ่งส่วนนี้นะคะ รูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยจะต้องสร้างบน Facebook นะคะ ไม่ใช่เอามาจาก YouTube
อืมค่ะ
นะคะ ต่อมาคือลิงก์ ข้อความตามลำดับค่ะ นอกจากนี้นะคะอัลกอริทึมของ Facebook นะคะ ก็จะมีการให้น้ำหนักโพสต์ที่มีคอมเมนต์และแชร์มากกว่าโพสต์ที่มีการกดไลค์อย่างเดียวค่ะ น้องไอซ์
อืมค่ะ
และสุดท้ายเลยคือ time decay นะคะ ส่วนนี้จะเป็นความใหม่ของโพสต์ ยิ่งเวลาผ่านไปโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไปก่อนเนี่ยค่ะ ก็จะมีความสำคัญน้อยลงเรื่อยๆ ทำให้เราเนี่ยเห็นโพสต์เก่าๆน้อยลงนะคะ ที่สำคัญกว่านั้นคือการเลือกเวลาโพสต์ค่ะ ควรเลือกเวลาที่แฟนเพจของเราเนี่ยออนไลน์อยู่นะคะ หรือช่วงเวลาที่แฟนเพจเนี่ยเข้ามา engage กับเพจเรามากที่สุด
ค่ะ
นะคะ สรุปว่าหากถ้าคุณเนี่ยเปิดร้านขายออนไลน์บน Facebook นะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องให้ความสำคัญเลยก็คือคอนเทนต์นะคะ เพราะคอนเทนต์เนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ยค่ะ จะทำให้ตัว Edgerank เนี่ยค่ะดี ซึ่งโพสต์ที่ดีนะคะ Edgerank ที่ดีนะคะ ก็จะถูกโชว์ในหน้าฟีดของคนที่เข้ามากดไลค์เพจคุณได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน
อืมเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการให้คะแนนนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ คนที่เข้ามา engage หรือเข้ามาเคย engage ของเราค่ะเห็นโพสต์เรามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอัลกอริทึมของ Facebook เขาที่เขากำหนดขึ้นมาค่ะน้องไอซ์
อืม ค่ะเรียกว่าทุกๆครั้งที่เราโพสต์เนี่ยมันมีความหมายดังนั้นทุกคนก็ต้องใส่ใจในการโพสต์คอนเทนต์ทุกอย่างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
โอเคค่ะเชื่อว่าวันนี้นะคะทุกคนที่ทำแฟนเพจต้องดีใจมากๆที่ได้ ไขข้อข้องใจตรงนี้ไปแล้ว
หนูดีใจมากๆเช่นกันค่ะ เพราะว่าน้อยคนนะที่จะถามเรื่อง Edgerank นะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เฟิร์นมากๆเลยนะคะที่มาไขข้อข้องใจให้ไอซ์แล้วก็ทุกๆคนค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะน้องไอซ์ ยังไงซะก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ DIGITORYFAQ 1ใน Podcast Series ของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ